ค่อนข้างผันผวนครับจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สู่ระดับร้อยละ หนึ่งจุดห้า จนถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ซึ่งถือว่าเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบแปด ปีครับแล้วก็ยังส่งสัญญาณปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกร้อยละ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ในการประชุมเดือนกรกฎาคมด้วย ภายหลังทราบผลการประชุมทำให้นักลงทุนต่างเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนื่องจากความกังวลว่าเศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะถดถอยเพราะธนาคารกลางหลายแห่งทั่วโลกก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยพร้อมๆกันครับ ส่วนทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้ต้องติดตามการแถลงการนโยบายการเงินรอบครึ่งปีต่อสภาคองเกรสของเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด ในวันที่ ยี่สิบสองจนถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับ รวมทั้งตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่จะมีการเปิดเผยในสัปดาห์นี้อย่างเช่นดัชนีภาคการผลิตและภาคบริการเดือนมิถุนายนดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมิถุนายนด้วย ส่วนราคาทองคำในประเทศตามประกาศของสมาคมค้าทองคำเมื่อวานนี้มีการปรับราคาสามครั้งครับเป็นการปรับเพิ่มขึ้นสุทธิห้าสิบบาทส่งผลให้ทองคำแท่งราคารับซื้อล่าสุดอยู่ที่บาทละ สามหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทขายออกบาทละ สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่วนทองรูปพรรณราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นเก้าสิบสองบาทหกสิบสตางค์ขายออกบาทละ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ